วันนี้ครับเอ่อเราตั้งใจมาที่นี่นะครับกับวัดบางโทงเห็นในภาพในสื่อหลายวันมาแล้วแหละแล้วก็วันนี้โอกาสดีเป็นวันหยุดราชการยาวๆก็เลยถือโอกาสแวะมาเยี่ยมชมเห็นไหมครับโอ้โหสง่าตระการตาสวยยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยครับแม้แต่ซุ้มประตูทางเข้าเข้ามาครับก็เห็นใหญ่มากๆเลยนะครับก็เป็นวัดที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง น่าจะบอกว่าในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับเพราะมีความสวยงามเราจะพาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมบริเวณด้านในและบริเวณโดยรอบเนี่ยก็มีการก่อสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมามากมายนะครับน่าสนใจมากครับตอนนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในคนเยอะมากเลยนะครับโอ้โห เราไม่นึกเลยว่าคนจะเยอะมากมายขนาดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปใกล้ๆกันก่อนนะครับ โอ้โหเดินเข้ามาใกล้แล้วนะครับเราจะเห็นว่าโอ้โหอลังการมากนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยครับทั้งชายทั้งหญิงเราจะเห็นช้างสองตัวทั้งคู่เลยนะครับ รวมถึงนี่ฮะโอ้โห ข้างในสวยจริงๆครับละไปดูใกล้ๆกันเลยครับ โอ้โห สวยงามมากๆเลยนะครับ โอ้โหสวยเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะครับบรรยากาศมองไปก็เห็นทิวภูเขาล้อมรอบนะครับวันนี้ฝนตกก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่แต่ก็มาเร็วเหมือนกันเราก็คาดหวังว่าสักอีกสักหน่อยนึงเนี่ย ฟ้าจะเป็นใจแดดร่มหรือเปล่ารอลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับ รู้แต่ว่าโอ้โห เห็นแล้วนะครับ ของจริงเนี่ยอลังการยิ่งใหญ่กว่าในภาพอีกนะครับเราสามารถมองได้รอบทิศทางเห็นภูเขาเห็นลายรอบต่างๆมากมายไปหมดเลยนะครับโอ้โหอลังการมากเราจะเข้าไปข้างในแล้วนะครับ โอ้โห ดูไหมครับ ดูเหมือนว่าการจัดผังต่างๆได้สวยงามมากครับฝั่งนี้เราก็จะเห็นเป็น กุฏิหลวงพ่ออาศัยอยู่กุฏิวัดนะครับรวมถึงมีหลวงพ่อรูปปั้นมีช้างเอราวัณ ใหญ่มากครับที่กำลังก่อสร้างอยู่เยอะเลย ขอ ยิ่งเข้าใกล้นะครับ ก็ยิ่งน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะสนใจใครจะอยากจะเข้าไปข้างไหนโอ้โหมันสวยอลังการตะการตามากนะครับ เอ่อ มีข้อแนะนำครับและก็ห้ามด้วย ก่อนจะเข้าไปต้องถอดรองเท้าด้วยนะครับรองเท้าถอดไว้ด้านข้างนะครับตรงนี้นะตอนนี้เราจะรองเท้ามาถอดแล้วนะครับ ดูเหมือนว่ารองเท้าเยอะมาก อืม อยากได้รองเท้าใหม่ๆก็ มาหยิบเกลือที่นี่เลยนะครับ แต่คู่นี้คงไม่มีใครอยากได้ครับ <laughs> อ่ะ โอ้โห ตรงนี้ ร่มเย็นมากเลยนะครับ โอ้โหตรงนี้ครับเย็นสบาย เราก็จะเห็นเป็นแนวกำแพงครับ สวยมากครับเย็นนะ สามารถที่จะเดินรอบได้นะครับสวยมาก อ่าเดี๋ยวจะพาเดินชมนะครับอู้อันนี้พระ เยอะมากเลยนะครับหลายรูปมากเลยนะครับ อือหือสวยครับสวยครับ โอ้โห พระรายเรียนนะครับเดี๋ยวเราจะให้เห็นวิวนะครับเราจะให้วิวเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ครับครับนี่ครับเราจับภาพที่เราจะเห็นว่าโอ้ สวยไปหมดเลยอลังการมากๆครับ กับที่นี่วัดบางโทครับเดี๋ยวชื่อเต็มๆจริงๆเนี่ยผมไม่กล้าบอกเดี๋ยวจะเขียนชื่อไว้ข้างล่างครับ ชื่อยาวมากครับ โอ้บรรยากาศเราเห็นไหมฮะ เราไม่รู้ว่าสูงสักกี่เมตรเนี่ย รู้แต่ว่าสูงเสียดฟ้า สวยงามอลังการนะครับและบริวารโดยรอบนะครับ โอ้โห มองไปไกลสิครับจะเห็นแบบริ้วรอยสวยงามมากเดี๋ยวผมจะจะว่ายังมาไม่ถึงครับเดี๋ยวเราจะ โดดลงไปครับไปอยู่ท่ามกลางแสงแดดนะครับ อืม โอ้โห บอกเลยว่ายิ่งใหญ่มากๆครับ ยิ่งใหญ่สวยงามอลังการจริงๆครับ โดดเด่นสวยงาม โอ้โห หมดคำอธิบายครับเพราะอธิบายไงก็ไม่ถูกครับมันสวยเกินคำบรรยายจริงๆครับ ยิ่งตอนเนี้ย ตรงพื้นเนี่ยสวย สะอาดงามครับบริเวณโดยรอบ โอ้โห สวยมากสวยมากครับสวยมากครับ อ๋อฮะเราจะ ไม่หยุดอยู่แค่นี้นะครับ เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้เราจะเข้าไปข้างในอีกนะครับเดินตามมาเรื่อยๆนะครับ อือหือคนถ่ายรูปเยอะเลย ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ อือหือเรามองไปด้านรอบกำแพงครับ สวยทุกจุดเลยครับ อือหือ โอ้โห เราลองแหงนดูครับ แหงนขึ้นไปข้างบน เห็นฟ้ากำลังเคลื่อน โอ้อีกสักหน่อยครับ แดดก็จะล่มแล้วนะครับ <laughs> ใช่หรือเปล่า โอ้โหพระอาทิตย์ข้างบนครับกำลังจะล่มให้เราแล้วนะครับ อือหือ แต่บอกตามตรงว่าแดดจ้าก็จริงนะ แต่อากาศภายในนี้ มันเย็นมากๆ แบบเย็นได้ใจจริงๆนะฮะ โอ้โห ดูสิครับฟืดโอ้โห อลังการมากครับ เดี๋ยวเราไปข้างในกันนะครับ อือหือ โอ้โห ข้างในจะเป็นอย่างไร โอ้โห เรามายืนตรงจุดนี้ครับ เรามายืนจุดนี้ แล้วเราก็มอง โอ้โห เราใช้สายตากวาดสายตาครับ เรามองเห็นครับ โอ้โห รอบๆครับ อะไรจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ อยู่ใกล้ตั้งนาน เพิ่งได้มา เชิญชวนครับ อือหือ โอ้โห โอ้โห อู้ จุกเลยครับ พูดไม่ออกครับ จุก พูดไม่ออก กับบรรยากาศข้างในครับพระ โอ้ โอ้โห ข้างในนี่เย็นสบายมาก เย็น ผนังที่เล่าเรื่องของ เอ่อ พระพุทธเจ้า โอ้ แต่ละชาตินะครับ ที่เตรียมมาคำพูดลืมหมดเลย เพราะเห็นความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเห็นอะไรที่มันอลังการ สวยงามศรัทธามากมายขนาดนี้นะครับ โอ้โห ทุกตารางนิ้วทุกตารางเมตรนะครับ ของวัดแห่งนี้ มัน ยังไงดีอ่ะ พูดไม่ออกละ อลังการมากๆ อลังการจริงๆครับ อื้อหือ คือบอกเลยว่า เราก็เห็นแต่ในภาพเนี่ย ก็ไม่คิดเลยว่ามันจะอลังการสวยงามได้ขนาดนี้ เกินจินตนาการเกินคาดฝันที่เราเอาไว้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มันสื่อถึงศรัทธา ผมมั่นใจว่า มนุษย์ธรรมดา สร้างไม่ได้แน่นอน ผมต้องเชื่อเลยว่าต้องมีเทวดาพระอินทร์ ต้องมาช่วยสร้างแน่นอน ถึงได้เสร็จสมบูรณ์สวยงามขนาดนี้นะครับ สวยงามมากเลยครับ โอ้โห เราก็ไม่คิดเลยว่ามนุษย์เราเนี่ย จะสามารถสร้างได้ขนาดนี้ ผมเชื่อมั่นเลยว่าต้องมีเทวดาพระอินทร์มาช่วยสร้างแน่นอน เพราะมันเป็นงานที่ยากมากกับจิตรกรรมขนาดนี้นะครับ ใช้เวลาหลายปีแล้วก็สะสมการก่อสร้างไปเรื่อยๆ และผมเชื่อว่าจะยังไม่หยุดแค่นี้ก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ขอเรียนตามตรงเลยว่า ถ้าใครอยู่ภาคใต้ใกล้ๆแถวนี้แล้วถ้าไม่แวะมาหรือตั้งใจมาวัดบางโทงเนี่ยที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่เนี่ยจะถือว่าคุณได้พลาดโอกาสสำคัญสำคัญของชีวิตคุณแน่ๆเลยถ้าคุณนับถือศาสนาพุทธนี่คือเอ่อความศรัทธาความสวยงามที่เกิดจากความตั้งใจของคนที่เชื่อมั่นศรัทธาสามารถที่จะสร้างจินตนาการปรากฏการณ์เหล่านี้ขึ้นมาได้บอกตามตรงว่าสวยงามจริงๆครับเชิญชวนมาได้ครับแนะนำครั้งหนึ่งในชีวิตอยากให้มาที่นี่ครับวัดบางโทงอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับ